สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็ให้เพื่อนๆเล่ระบบล็อกน้ำ ระบบล็อกน้ำนะครับ ก็นี่เลยแต่ว่าเลี้ยงปลา ก็สามเหมือนไก่นะครับเพื่อนๆผลิตกระตั้งแบบนี้ได้ เหมือนไก่ที่หนึ่งก็คือ ผมสอนออนไลน์100 บาทเรียนรู้ได้เปิดนุนก้าบัญชีผมเปิดผลิต ค้าขายเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือเหมือนเพื่อนซื้อไอเดีย100 บาทก็ซื้อได้ ก็ซื้อแล้วก็ผลิตค้าขายเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับ เงื่อนไขที่สามก็คือ ฟรีนะครับ เพื่อนๆ เรียนรู้ได้ฟรีๆนะครับ เพราะว่าผมก็ตั้งใจแบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นะครับวิดีโอใน playlist นะครับวิดีโอการผลิตอยู่ใน playlist ให้เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็ ผมเองตั้งใจ ให้การผลิตนี้กระจายนะครับ กระจายตัวประเทศไทยนะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์สำรองพืชผัก เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ให้เปิดคำอะไรเพิ่มเติมนะครับนะก็เดี๋ยวให้ได้การใช้น้ำ คือน้ำ ปลูกผักกับน้ำเลี้ยงปลา ใช้น้ำไม่ปนกันนะครับ ตัวนี้ก็น้ำเลี้ยงปลาตัวข้างบน ก็ ตั้งระดับน้ำแม่น้ำท่วมกั้งได้นะครับตัวนี้ ฝนตกหนักก็คือน้ำไม่ท่วมนะครับ ตัวนี้ก็ น้ำปลูกผักนะครับ คือน้ำตัวนี้ คือเปิดใจรดต้นผักแล้วก็ลบไปเก็บที่เดิมนะครับ ก็เปิดได้ไม่จำกัดนะครับแยกชิ้นส่วนไหนหมายว่า30ชิ้นนะครับ ก็ คุณสมบัติพิเศษ20ก็ดีนะครับให้เปิดมาได้เพิ่มเติมวิดีโอการผลิตผลผลิตก็อยู่ที่ playlist แล้ว ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ